มันทำได้แต่นะครับอะไรนะอ่าอะไรนะมันทำได้แต่เป็นอย่างเดียวนั่นแหละมันบอกว่ามันก็เป็นเซฟแล้วนะทำอาหารขยะเชื่อแล้วอะไรเขาเรียกอะไรนะ เออยามมาเบิกโอทีนะครับตอนนี้เลยพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เบิกข้าวกินข้าวเลย นั่นก็สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันดันดันจะสี่ร้อยนะครับนะลุงแดงนำเที่ยวนะครับแบโกะนะครับอ่าเขามาอ่าอ่าหลอกหลอนตานะครับ เออมันไม่ใช่มาหลอกนะครับมันไม่ใช่มาเออนะครับเหมือนลักษณะมาหลอกนะครับเนาะก็คือมาเอายอด เอฟ ซี นั่นแหละมาเอายอดคนดู นะครับอีแบโกะเนี่ยเมื่อก่อนมีใครดูมันล่ะครับเห็นไหมตั้งแต่มานั่งตักตานี่นะนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเออนั่งใกล้ตาไม่ใช่นั่งตัก นะครับเออนะครับมานั่งใกล้ตานี่นะ เออมานั่งใกล้ตาหน่อยยังไงเออหอมแก้มหน่อย <laughs> นี่ก็จะนี่ก็ เอฟ ซี บอกว่าหอมแก้มหน่อย มันก็นึกแล้วนึกอีกนะครับนะพอคนแก่ๆแบบนี้นะครับนะกลิ่นมันจะเหม็นเขียวนะครับ นะครับกลิ่นเหม็นเขียวนะ นะครับเออจริงๆนะครับคนมันแก่แล้วนะครับ เออกลิ่นมันจะเหม็นเขียวออกนะเออ มันก็ทำท่าไปอย่างนั้นแหละนะครับก็ไอไอไออะไรนะกับไอเซฟนะกับไอเซฟ ไอเซฟมันก็บอกแล้วนั่นเนี่ยเล่นไปเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันจะดังด้วยกันเห็นไหมล่ะเออเพราะว่ามันช่วงตกนะครับมันมีนะครับเออเซฟเซฟหาอะไรครับการงานไม่มีทำอ่ะร้านอาหารก็ไม่มีอายุปูนนี้แล้วเนี่ยไม่เปิดเปิดร้านอาหารบ้านนอกขายช่องไปแล้วนะครับแล้วก็ตั้งช่องใหม่นะครับตั้งช่องใหม่นะชื่อเดิมนะครับเห็นไหมเดี๋ยวขายไปแล้วเดี๋ยวช่องที่ซื้อไปเขาไปเปลี่ยนชื่อเอาเอง นะครับเขาไปเปลี่ยนชื่อเอาเองนะครับแล้วมันก็ตั้งช่องใหม่มันขึ้นมานะครับชื่อช่องนี้แหละนะครับเพราะช่องโน้นมันเปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้วมันสามารถต้องตั้งช่องชื่อนี้ขึ้นมาได้ นะครับหลอก เอฟ ซี ว่าช่องโดนมืดนะครับมันหลอกเขา นะครับขายช่องแล้วก็เอาเงินไปไปไปทำร้านนะอะไรร้านกับข้าวขายกับข้าวขายเซฟอะไรของมันที่บ้านนั่นน่ะนั่นแหละมันขายช่องไปแล้ว นะครับคนแก่ไม่ได้คนปากหวานกับแก่ก็หลงนะครับนะ นะครับตาก็โดนนะครับคาถาลูกเขยนะครับเห็นไหมล่ะ อีกหน่อยนะครับถ้าเขาตัดเส้นผมไปอะไรไปวางนะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยนะครับแม่นะครับนะครับแม่น้องชมพู่เนี่ยก็จะยอมเขาแล้วนะไม่เชื่อคอยดูสิ นะครับแม่น้องชมพู่เดี๋ยวยอมเขานะครับ เออนะครับเดี๋ยวแม่น้องชมพู่นี่ยอมเขาเลยนะครับเนี่ยไม่เชื่อคอยดูดิ นะครับมันทำพิธีกันแล้วนะครับมันอ้างว่าเส้นผมนั่นเส้นผมนี่เส้นผมของใครก็ไม่รู้ เห็นไหมล่ะเออนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเส้นผมของน้องชมพู่ก็ได้ นะครับเอาไปทำพิธีนะครับเออไม่ให้แม่ตอนแรกนะครับแม่หลงไหลเขามากนะครับเห็นไหมพอมันหมดอำนาจการหลงไหลอ่ะแม่ก็เกลียดเขาเลย เห็นไหมล่ะตอนนี้นะครับมันอาจจะเอาแม่นะครับเอาเส้นผมของน้องชมพู่ผสมอยู่ข้างในนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับน่าจะเก็บเส้นผมไว้นะครับเอาไปตรวจอีกทีนะครับแต่มันเอาไปเยอะเหลือเกินไงนะครับมันต้องตรวจกันเป็นสิบปีนั่นนะเยอะแบบนั้นนะ นะครับป้าอุ้ยนะครับเมาสาวน้อยนะบ้านเฮาเปิ้นว่าอ่าเท่านะครับจะตายนะครับยังหัวงูเอ็มอยู่นะครับว่าอ่าอ่า นกเอี้ยงนะครับขวัญใจเราคุยกันนะครับอ่าคนไม่ชอบก็อย่าฟังเลยนะครับเดี๋ยวเราดันขึ้นเปล่านะครับบล็อกแม่งเลยนะครับว่าอาจารย์บ้านสวนหมันใจแล้วนี่แม่งบล็อกเลยนะครับ กดไลค์หรือยังนะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับ เออ สู้ๆค่ะลุงมงคลนะก็จากหาดใหญ่ค่ะโอ้ว่าอ่ะเออเนี่ยหาดใหญ่เอาวันก่อนสองสามวันก่อนได้ยินข่าวว่าลดลงคนตายสามตายสี่ไหมล่ะ นะครับมีไหมไม่มีนะครับมีหรือเปล่าโสภานะครับเออลองเช็คโสภาดูเขาอยู่หาดใหญ่นะครับบอกว่านะครับจังหวัดหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่มีรถนะครับอุบัติเหตุตายกันนะครับสามคนนะครับบาดเจ็บหนึ่งคน ไล่ไปนะครับว่าอ่าอ่าไม่กล้าหรอกนะครับอาจารย์บ้านสวนค่ะได้หนีบจักรแล้ไม่ได้หนีบจักรแล้ใครมาสามสี่วันนั้นลุงมงคลขานะครับไม่รู้มันจะกับอุ้ยนะครับนะ นะครับมันรู้สึกว้าเหววิเวกวังเวงเหลือเกิน อ่าไซพุทดินชนะพุทธาพุทธาฟังลุงมงคลพูดอยู่ครับเนาะเอาคุณพงษานะครับเนาะวันนี้ช่วยดันลุงให้ถึงห้าร้อยหน่อยค่ะนะครับคุณสรวิทย์ขอบคุณมากนะครับคุณพนงวาไรตี้นะครับช่องนี้มีแต่ฮาว้าอ่าอ่าอ่ายิ้วนะครับไซพุทดินโสภาเลิฟเลิฟนะครับอืมขอบคุณมากนะครับนะ